มาอ้วน ระแวงระแวงอันนี้อ่ะ พาอ้วนกับแก๊งไก่อ้วนมาเดินเล่นวันนี้ นี่ครับเมียเขาครับ มีเมีย4ตัวไปอ้วนลง ต้องปล่อยมากินหินกิน ต้นไม้ใบไม้บ้าง ไก่นี่ถ้ากินหินนี่จะช่วยเรื่องระบบการย่อย และทำให้ไก่ไม่เครียด ในนี้ก็จะมี ตัวผู้1ตัวเมีย4อ้วนนี่กระพือปีกนี่เป็นเจ้าของฮาเลม ของแก๊งสาวๆนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรดของลูกชาย ตัวนี้ตัวโปรดของลูกชาย ส่วนอ้วนนี่เป็นตัวโปรดของเจ้าของ <laughs> คือสัปดาห์หนึ่งก็จะปล่อยออกมาให้กินหินเพื่อช่วยระบบการย่อยสักวันหนึ่ง ให้ไก่ได้รีแลกซ์